คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense ในวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าลูฟี่อ้วนนะครับหรือว่าลูฟี่ตัวใหญ่นั่นเองนะครับก็สำหรับตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ ต้องบอกได้ว่ามันเป็นตัวที่หาค่อนข้างง่ายนะครับ เนื่องจากว่าสามารถซื้อขายได้นะในกลุ่มนะครับสำหรับตัวนี้คือต้องใช้ตัวนี้นะครับผม King Luffy ที่เป็นตัวมีมนะครับหรือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวโค้ดฟรีอะนะครับผมมา EVO นะครับใช้ทั้งหมด5ตัวนะครับผมก็ไปหามาแล้วทั้งหมด5ตัวนะครับแล้วผมก็เก็บไว้ตัวหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะผมสำหรับตัวลูฟี่ร่างใหญ่นะครับก็จะไม่ใช่ King Luffy แล้วแต่เป็นลูฟี่อ้วนนะครับลูฟี่ตัวนี้นะฮะ7วิโจมตี1ทีนะครับผมระยะ30 damage อยู่ที่ 1,785 นะครับตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่20นะครับเราต้องมาดูกันว่าตัวละครนี้จะเก่งขนาดไหนนะครับทุกคนก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับจะเป็นลูฟี่ตอนน่าจะเป็นบินนะตอนที่บินอยู่นะครับ ใช่น่าจะเป็นบินอยู่นะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ไม่ได้รู้นะครับฟอร์มของลูฟี่สักเท่าไหร่ตัวละครน่าจะเป็นตัวละครพระเอกตัวเดียวที่ผมไม่ค่อยสนใจนะครับเนื่องจากว่าตัวละครมันผลมันค่อนข้างกระจอกนะแต่ว่าด้วยความที่แม่งมันเก่งนะครับก็ยังนั่นแหละครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าสำหรับตัวนี้นะครับนี่ฮะใช้วาง 1,000 นะครับ ฉะนั้นผมต้องฟาร์มเงินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมจะมารีวิวในครั้งหน้านะครับ รีวิวในคลิปถัดไปนะผมพยายามฟาร์มอยู่นะครับที่ผมลงคลิปช้าเนื่องจากผมฟาร์มนะครับเนี่ยฮะผมต้องเอา snowman กับไอตัว snowman อีกตัวหนึ่งนะครับมาฟิวชั่นกันนะ แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะได้ snowman แบบ3 snowman 4แล้วก็ snowman 5คือมันแบบมันบางตัวมันไม่ได้ใช้นะครับ มันก็เลยค่อนข้างช้านิดหนึ่งเวลาลงครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการได้กล่องก็ง่ายๆครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าได้ยังไงนะฮะโอเคเรามานะครับผมขอเล่นใน map นี้แล้วกันนะครับเนื่องจากว่า map นี้สามารถฟาร์มตัว XP ได้ด้วยนะครับแล้วก็ง่ายต่อการเล่นของผมนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะวางตัว Genos ก่อนนะครับผมวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำการวางลูฟี่ในอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับวิธีการได้กล่องเนี่ยมันได้ง่ายมากนะครับไม่ว่าคุณจะเล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ Story Infinite Off หรือจะเป็น PVP อะไรเงี้ยคือมันจะมีตัวที่เป็นตัวแบกกล่องของขวัญมานะครับถ้าเกิดเราฆ่าไปปุ๊บเราจะได้แสงตรงมือนะครับผมแสงตรงมือนะฮะไอแสงนี่แหละนะครับมันจะทำให้เราไปเอากล่องไปคุยกับ NPC ที่อยู่ข้างๆตัวสุ่มเพชรได้นะครับพอสุ่มปุ๊บก็จะได้สุ่มตัวคริสต์มาสมานะครับจะเป็นตัวพวก snowman อะไรประมาณนี้นะฮะส่วนมากก็จะเป็นพวก snowman นะครับหรือว่าจะเป็นได้ตังอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ส่วนมากผมจะได้พวกตัว material อะไรพวกนี้นะครับพวก snowman อะไรบาๆนะครับ ถ้าเกิดคุณมือติดแสงปุ๊บคุณสามารถออกเกมแล้วเอาตัวเราไปคุยกับไอ NPC ตัวนั้นได้เลยนะ ไปเปิดกล่องได้เลยนะครับทุกคนลงครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสได้1กล่อง อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะมากกว่า1กล่องหรือเปล่านะครับแต่ผมแนะนำว่าถ้าได้1กล่องก็ออกเข้าใหม่เลยนะครับออกแล้วก็ไปเปิดแล้วก็มาเล่นใหม่อะไรประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มเงินสักครู่เดี๋ยวผมมานะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะฮะมือผมติดแสงเพราะว่าผมได้กล่องของขวัญแล้วนะครับมารีวิวเลยครับผมสำหรับลูฟี่นะฮะโอ้โหค่อนข้างแหลกเลยลูฟี่วางเลยนะครับใช้เงิน 1,000 นะครับพอวางไปปุ๊บนะฮะแอนิเมชันผมมาเลยมาแป๊บนึง ดูให้ตียังไง7วิตีทีหนึ่งนะครับไม่ตีแอร์นะครับ ปรับเป็นลาดเดียว ลูฟี่ ไม่ใช่คิงลูฟี่แล้วนะแต่เป็นลูฟี่แบบปกติแล้วนะโอเคผมถือว่าโอเคอยู่ ผมโกมุโนะอะไรก็ไม่รู้ ก็ damage อยู่ที่1,000 กว่านะ 1,700 โอเคอันนี้คือท่าของเขานะครับเดี๋ยวผมจะอัพเลยครับใช้เงิน 1,000 นะครับ damage เพิ่ม 1,785 ก็คือเท่าหนึ่งนั่นแหละโอ้โหอัพกี่ขั้นวะเนี่ย อัพเยอะอยู่นะทุกคน อัพเยอะอยู่นะตอนนี้ damage อยู่ที่ 3,500 นะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มอัพเลยแล้วกันใช้เงิน 1,055 นะครับ damage เพิ่ม 2,000 กลมๆไป 2,000 นะครับท่ายังไม่เปลี่ยน ขอดูท่าใหม่ทีดิ มันก็เป็นท่าง่ายๆนะแค่กระโดดขึ้นไปแล้วก็ลงมาตุ้มแค่นั้นเอง นะครับแค่นั้นนะทุกคนนี่คือท่าของเขาโอเคเรามาอัปเกรดนะครับใช้เงิน 2,000 นะครับ damage เพิ่ม 2,400 นะครับเปลี่ยนท่าชื่อว่า Giant Fist Attack นะครับ ก็คือ หมัดยักษ์นะครับโกมุโกมุโนหมัดยักษ์ Attack โอ้โหเดี๋ยว ฟังเสียงทุกคน ผมต้องเพิ่มเสียงว่ะ แป๊บหนึ่งเอาใหม่เอาฟังใหม่ โอเคมันเป็นหมัดยักษ์ลงไปกับพื้นแค่นั้นเองนะครับทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้ใช้เงิน 2,050 นะครับระยะก็ไม่เพิ่มด้วยนะครับตอนนี้คือระยะแม่งก็สั้นมากนะครับคือ30นะครับ damage เพิ่ม 5,000 นะครับตอนนี้ damage หมื่นกว่าแล้วตอนนี้คือที่ผมมีอ่ะคือเลเวล20นะถ้าเลเวล150นะก็จะเยอะกว่านี้นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะสำหรับตัวนี้แต่ผมอยากให้มันตีแอร์ต้องมารอดูกันว่ามันจะตีแอร์หรือเปล่านะครับโอเคเราอัพเดี๋ยวอัพอันนี้ก่อนอัพ เราอัพอันนี้ขึ้นไปนะครับใช้เงิน 3,000 นะครับเปลี่ยนท่าแล้วด้วยนะฮะโอเคถือว่าเปลี่ยนท่าก็ถือว่าดีเพราะผมไม่ค่อยชอบท่านี้สักเท่าไหร่นะครับบัตรมันใหญ่ไป <laughs> damage เพิ่ม 3,570 นะครับเปลี่ยนท่านะครับชื่อว่า with fire helper ลองดูดิ fire helper คืออะไรเอ่ย อ๋อโอเคอันนี้คือเดี๋ยวเหมือนเดิมมาเนี่ย เหมือนเดิมนะแต่ว่าปล่อยไฟ คืออะไรวะ ก็คือเหมือนเดิมเลยทุกคนแค่ลงมาทุบนะหมัดแดงลงมาทุบแล้วก็ปล่อยไฟอ๋อมีเอสมาช่วย เอสมึงมาช่วยเหรอ เอาใหม่ดิลูฟี่ ลูฟี่ ลูฟี่เอาดิ นี่ลูฟี่แบบอ้วนนะ มันไม่ออกมาเลยอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไม่เห็นเอส ใช่ใช่เอสเอาหมัดไฟครับมีผู้ช่วยมาช่วยนะครับคือเอสผมคิดว่าน่าจะเผาแล้วมั้ง อาจจะเผาก็ได้ใครจะไปรู้ตอนนี้ damage 14,000นะครับ โอเคเรา up เลยแล้วกันใช้เงิน 3,050 damage เพิ่ม 3,500 โอ้โห โอเคตอนนี้ damage 17,000นะครับ ใช้เงินประมาณ 12,000นะครับตัวนี้ ไม่มีใครหลุดนะผมขอละอย่าให้มีตัวหลุดเลย ผมไม่มั่นใจนะครับทุกคนสำหรับตรงนี้นะครับใครที่คิดว่าเผานะครับแล้วก็ลองเล่นว่ามันเผานะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่เผาก็คือ ผมคิดว่าไม่น่าเผานะถ้าเผาเยอะก็คอมเมนต์แล้วกันนะครับทุกคนถ้ามันเผานะแต่ผมคิดว่าไม่น่าเผาก็โอเคในวิดีโอนี้นะครับขอสัก 3,000 ไลค์นะครับฝากกดไลค์กันได้เยอะกันเลยนะฮะฝากกันกดคนละที2ทีนะครับทุกคนคนละทีพอคนละทีพอโอเคเราอัพเลยครับใช้เงิน 3,100 นะครับ damage เพิ่ม 3,500 ตอนนี้ damage 20,000 เอ้ยนี่จะเป็นแอร์แล้วผมคิดว่าน่าจะเป็นการตีแอร์ด้วย นะครับใช้เงิน 4,000 นะครับ damage อยู่ที่ 21,000 นะครับ 21,000 ตอนนี้เป็นขั้นที่ 8 นะครับใช้เงิน 4,000 ระยะเพิ่ม 30 โอเคระยะเวลาการโจมตีไม่เพิ่มก็ถือโอเคอยู่นะครับ โอเคเอาอีกทีหนึ่ง helper with helper นี่ไง with helper มีเอสมาช่วยนิดเดียวโอเค โอเคครับ อัพเลยครับ 4,000 ครับ ตีแอร์ไหมไม่ตีนะครับเป็นโคน LE โอ้ถ้าเป็นโคน LE ก็น่าจะโอเคอยู่แล้วมั้ง อะไรอะลมเหรอน่าจะปล่อยลมนะทุกคนเหมือนจะหายใจเข้าท้องปะ ใช่ใช่ใช่เหมือนเอาพุงปล่อยลมออกไปครับนี่คือท่าของเขา มาดิ มั้งอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ะทุกคน ไม่ตีแอร์นะ โอเคไม่ตีแอร์ โอ้เงิน 20,000 นะครับตัว 20,000 เลย แต่ระยะแค่นี้ก็ถือว่าแย่อยู่นะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตัวนี้ ตอนแรกก็ถือว่าดีนะต้นเกมพอวาง rate ไม่ไปวางตัวอื่นน่าจะดีกว่าใช้เงิน 4,500 นะครับไม่ใช่ 4,500 4,050 นะครับขออภัยด้วยระยะเพิ่ม 20 นะครับถือว่ายาวอยู่นะครับแล้วก็ damage เพิ่ม 3,500 นะครับ โอเคโอ้โหโอเคเป็น circle แบบ ดีอยู่นะครับเป็นไม่ใช่ circle เป็น cone นะครับเป็น cone ที่ดีอยู่นะกว้างอยู่นะครับตรงนี้ นะฮะโอเคแล้วก็เหลือขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงิน 5,750 นะครับเป็นขั้นที่ 10 นะระยะเพิ่ม 10 นะครับเป็นระยะ 90 นะครับถือว่าค่อนข้างยาวอยู่นะครับแต่ว่าใช้เงิน 20,000 กว่าเลยนะอันนี้คือน่าจะเป็น 30,000 กว่าเลยแหละถ้ารวมอันนี้นะฮะโอเคก็ Damage เพิ่ม 3,600 นะครับมี helper นะครับมีตัว S ด้วยไม่รู้ว่าตัว helper นี่เยอะหรือเปล่าขอดูมาอีกที helper เยอะไหม นี่ไง โซโลด้วยนี่ด้วยโอเคโอเค โอ้ซาโบด้วยเหรอ โอ้ helper เยอะนะครับมีตัว S งี้ใช่เลย นี่โอเคเอ้ยเท่อยู่เท่อยู่ ตัวเดียวเรียก3ตัวนะครับตรงนี้เนี่ยทุกคน ตัวเดียวเรียก3ตัวผมขออนุญาต cap ครับ โอเคตัวเดียวเรียก3ตัวนี่โอ้โหโคตรเท่โซโลมึง6ดาวเร็วๆนะกูรอมึงอยู่ โอ้โหแต่ว่าก็เป็นตัวฟรีนะครับทุกคนมันเป็นตัวที่จะเรียกว่าฟรีก็ไม่ได้เนาะเพราะไงเราก็ต้องไปซื้ออีก5ตัวอีก4ตัวมารวมกันอยู่ดีนะ ก็นี่ครับสำหรับลูฟี่นะครับหมวกฟางโอเค3 2 1กดเลย กดเลย กดเลย damage ลูฟี่อยู่ที่90,000นะครับเกือบแสนนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แปนๆไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะผมคิดว่านะแต่ว่าเป็นโคนที่กว้างแล้วก็พอใช้ได้อยู่นะ ก็เป็นตัวทางเลือกแล้วกันนะตัวทางเลือกก็คือว่าถ้าไม่มีตัวเล่นก็เอาไปทำเล่นได้นะผมคิดว่าประมาณนั้นยังไงก็ตามครับใครคิดยังไงกับตัวนี้นะครับฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะยังไงก็เป็นทางเลือกให้กับคนที่อยากจะลองเล่นดูแล้วกันสำหรับตัวนี้นะครับไปหาดูกันได้แต่ผมคิดว่าสะสมก็น่าจะพอละสำหรับตัวนี้ลูฟี่ไม่รู้ว่าใส่ออฟได้หรือเปล่านะผมคิดว่าน่าใส่ได้นะโอเคครับผมทุกคนในวิดีโอนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะไว้เจอกันวิดีโอหน้าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะเดี๋ยวมันจะมีคนมาตีตรงนี้ด้วยปะอ๋อว่าโซโลกับอันนี้มันมาตีตรงนี้เลย มาช่วยกัปตันใช่ไหมล่ะ นะครับ damage นะฮะนี่ฮะประมาณนี้ 30,000 buff ไปก็นั่นแหละถ้าเวลเยอะกว่านี้ก็จะแรงกว่านี้นะครับทุกคน โอเคในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่อีกครั้งนะครับที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะผมให้ถึง 3,000 ไลค์นะครับโอเคสำหรับโค้ดก็ใต้คลิปนะครับมีอย่าลืมไปใช้กันด้วยโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ